เทศบาล สวัสดีท่านผอ.ทุกท่านทุกคนบุญรักษาเทวดาช่วยร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติ ทำให้นึกถึง ท่าน นะครับก็จะบอกว่า นายกเทศมนตรีคนแรกไม่ใช่ใครก็ พี่เจียมลูกเรือนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางโสลงมากันครบทีมเลยนะครับขอโมทนาสาธุฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับก็ขอโมทนาทุกท่านทุกคนเลยนะครับขอบุญรักษาเทวดาช่วยร่ำรวยตลอดปี โชคดีกันตลอดชาตินะครับขอโมทนาทั้งเรือเล็กเรือใหญ่เรือยาวเรือยนต์เรือมาด้วยความรักความเคารพโอ้นี่อยู่ข้างบนก็มีนะเปิดหน้าต่าง เหมือนขุนแผนแบกม่าน โอ้กำนันอ้อกำนันอ้อ ทองโสภาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโสลงอันนี้จะเป็นส่วนราชการนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านผู้ว่ามาจากท่านผู้ว่าสยามสิริมงคลท่านนายอำเภอแม่บ้านใหญ่ท่านสถิตเวช แก้วน้อยท่านโอ้ดีๆท่านรองผู้ว่า ท่าน วรชัยท่าน อกีฬาแก้วสว่าง นะครับท่านสุนทรอยู่ตรงไหนท่านสุนทรการแสนทองท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการที่โบกมือแล้วท่านสุนทรพร้อมกับ